มากกว่าชาย มากกว่าเพศชาย อาจารย์พูด คำหนึ่งว่าน้อยใจ หนูยังหลงเหลือคำว่าน้อยใจอยู่บ้าง นั่นแหละนั่นแหละกิเลสและนั่นแหละ นะไปตรวจสิน้อยใจไหมล่ะเออนะ นะน้อยใจไหมนะ อ้าวเราลองฟังไปอีกนะ อ่า น้อยใจหนูยังหลงเหลือคำว่าน้อยใจอยู่บ้างแต่หนูพิจารณาลงลึกแล้ว ว่าถ้ามัวน้อยใจนี่แหละกิเลส <laughs> เออใช่ฉลาดขึ้นใช้ได้ นะใช้ได้ หนูเคยคิดบวกเป็นหญิงก็พ้นทุกข์ได้อ้าวก็ดีนี่ก็ถูกแล้วนี่ นะ ดีกว่าผู้ชายไม่พ้นทุกข์อีกนะเออเป็นหญิงพ้นทุกข์ก็ดีกว่ากระเทยดีกว่าผู้หญิงที่ไม่พ้นทุกข์ใช่ไหมแล้วก็ดีกว่าผู้ชายที่ไม่ปฏิบัติธรรมอีกใช่ไหมไม่พ้นทุกข์อีกดีก็ตั้งเยอะเลย นะความพ้นทุกข์น่ะสำคัญที่สุด มันไม่ได้สำคัญแต่กับผู้ชายเรื่องความเป็นผู้ชายผู้หญิงไม่ได้สำคัญหรอก สำคัญที่ความพ้นทุกข์นั่นแหละพ้นทุกข์ได้นั่นแหละสำคัญที่สุดดีที่สุด นะมันจะเป็นเพศอะไรก็ช่างมันสิเราพ้นทุกข์ได้สบายแล้ว นะแต่ที่เหลือเขาจะปรับให้มันดีขึ้นดีขึ้นเองนะเขาก็จะปรับเมื่อถึงเวลาอันควรเขาจะเปลี่ยนร่างเมื่อ ถึงเวลาเวลาเราวางร่างวางขันไปก็ได้ ร่างใหม่ที่ จะดีขึ้นไปอีกดีขึ้นไปอีก ทุกคนก็เป็นอย่างนั้นมาทั้งนั้นแหละพระพุทธเจ้าก็เป็นผู้หญิงมาทั้งนั้นแหละนะเป็นสัตว์เดรัจฉานมาแล้วก็มา พัฒนามาเป็นสัตว์เดรัจฉานที่มากขึ้นมาเป็นลิงเป็นคนแล้วก็ น่าเป็นคนก็ดีแล้วคนมีกิเลสก็วนเวียนอย่างเนี้ยเป็นผู้หญิงแล้วก็ทำความดีไปเข็ดเขี้ยวขี้แก่ทำความดีไปก็เป็นผู้ชายไม่ทำความดีต่อก็กลับเป็นผู้หญิง <laughs> วนไปวนมาอย่างนี้แหละก็เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายวนไปวนมาอย่างนี้แหละสุดท้ายทุกแสนสาหัสก็พัฒนาขึ้นไปล้างกิเลสไปก็ได้ ร่างกายที่เป็นผู้ชายไปยั่งยืนยั่งยืนจะเป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นเองก็เป็นลำดับไง ก็เป็นลำดับ นะ พระพุทธเจ้าจะไม่เห็นน้อยใจเลยถ้าก็รู้ถ้าเคยเป็นผู้หญิงถ้าก็ไม่เห็นน้อยใจอะไรนะทุกคนก็เคยเป็นทั้งนั้นนะจะไปน้อยใจอะไร นะ เรา ได้มาเจอธรรมะก็โชคดีที่สุดในโลกแล้ว น้อยใจมันสุขดีไหมล่ะ มันก็ไม่เห็นจะสุขตรงไหนเลย มันจะพาเจริญหรือไง นะแล้วจริงๆนี่นะที่อาจารย์พูดไปอย่างนี้ด้วยนี่มันช่วยผู้หญิงด้วยนะ ช่วยผู้หญิง ช่วยอะไรช่วยให้โหเร่งปฏิบัติธรรมเร็วเรามันโง่มามากแล้ว อย่างโง่ต่ออีกเลยใช่ไหม หนึ่งอันเนี้ยอันที่สองเนี่ยจะได้อ่อนน้อมถ่อมตนใช่ไหมจะได้ไม่กลางไม่อวดดีมีนะผู้หญิงบางคนไปกลางไปอวดดีอ่ะมันมันไม่ดีไง ใช่ไหมไปกลางไปอวดดีไปทำอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าท่าเนาะมันไม่เรียบร้อยนะไม่เรียบร้อยเป็นผู้ชายได้ยาก นะเข้าใจไหมไม่เรียบร้อยเป็นผู้ชายได้ยากกระโดกกระเดกอย่างเงี้ยไม่ไม่อยากเรียบร้อย นะ แล้วก็นะเขาจะได้สังวรกันแล้วเขาจะได้ เขาจะได้ไม่ต้องไปเพ่งโทษกันมากด้วยโอ้ยบางคนไปเพ่งโทษเพื่อนเนี่ยทำไมเธอแก้ไม่ได้สักทีแก้ไม่ได้สักทีโอ้ยไม่งั้นมันก็ไม่เป็นผู้หญิงหรอก มันแก้ได้เร็วมันก็ไม่เป็นผู้หญิงหรอก ก็จะได้เข้าใจเพื่อนไง ได้เข้าใจเพื่อนว่าโอ้โห มันเป็นเกเรมันจะรู้เท่าไหร่นั่นเนี่ย แต่ละคนจะได้เลิกถือสากันสักที ใช่ไหม ก็จะได้เลิกถือสากันนะมันเกเรมันจะรู้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็เอออย่าไปถือสากันบางทีเพื่อนพัฒนาบางอย่างช้าก็อย่าไปถือสากันอะไรอย่างนี้เป็นต้นบางอย่างก็ทำมนุษย์นี้ได้ช้าก็อย่าไปถือสากัน นะหรือแม้แต่ผู้ชายที่ทำบางอย่างได้ช้าเนี่ยก็นั่นแหละ ไปทำพฤติกรรมที่ไปเสพกิเลสมามากเหมือนกันนะนะ อย่างนี้เป็นต้นแล้วเราก็จะได้เข้าใจโอ้ผู้ชายที่ไม่ปฏิบัติดีนะเองเอ้ยเดี๋ยวก็วนไป <laughs> มันมีอะไรนัยยะเราเอาประโยชน์ให้ได้กันแล้วกันนะ มีธรรมะไปแล้วก็เอาประโยชน์ให้มันได้ นะเอาประโยชน์ให้มันได้ บางทีเราคนไม่เข้าใจก็ไปทำผิดนะ ไปทำผิดถ้าเข้าใจแล้วก็ทำให้มันถูกเอาประโยชน์ให้มันได้โอ้มันเป็นประโยชน์เยอะแยะไปหมดเลย <coughs> บางทีเราก็ไปกลางไปอวดดีหรือบางทีไปเอาแต่ใจตัวเองนะโอ้ หารู้ไหมว่าเอาแต่ใจตัวเองมาต้องรู้กี่ชาติแล้ว เปลี่ยนสักทีเปลี่ยนสักที เปลี่ยนสักที เอาแต่ใจตัวเองนะเป็นความเป็นผู้หญิง หยุมหยิมในความเป็นผู้หญิง เปลี่ยนสักทีนะแม้แต่ผู้ชายที่มีอาการอย่างนี้ก็คือใจที่เป็นผู้หญิง เดี๋ยวกายมันก็จะเป็นผู้หญิงส่วนผู้หญิงที่เขาไม่เป็นอย่างนี้แล้วนะใจก็เป็นชายแล้วเป็นปุริสภาวะแล้วนะ เขาเป็นไปเรียบร้อยแล้วจิตก็เป็นแล้วเหลือแต่ร่างเท่านั้นเองที่เขาจะต้องเปลี่ยนไปในภายภาคหน้า หน้าเมื่อเขาวางร่างวางขันไปไปเกิดใหม่เขาจะเปลี่ยนร่าง นะมันเปลี่ยนกันได้นี่นะ มันก็จะไปเปลี่ยน นะมันมีนัยยะละเอียดหลายเรื่อง นะเราจะได้รู้ด้วยว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงเยอะในโลกใบนี้เพราะว่าคนส่วนใหญ่เสพกิเลส จะได้ชัดโอ้ นั่นคือ จะได้ชัดว่าเสพกิเลสมันทำให้ด้อยเอาชัดๆอย่างนี้นะเสพกิเลสมันทำให้ด้อย ไม่ใช่ด้อยแต่เรื่องผู้หญิงนะเรื่องอื่นๆด้วยนะมันจะด้อยไปทุกเรื่องนั่นแหละ มันจะด้อยไปทุกเรื่องกูเสพกิเลสนะมันลดศักยภาพของตัวเองลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆด้อยมือเท้าไม่สมประกอบนี่ก็ด้อย ด้อยเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ด้อยทำอันนั้นอันนี้ไม่คล่องไม่เก่งอะไรก็แล้วแต่มันจะด้อยไปหมดเลย คุณอยากด้อยก็เสพกิเลสเข้าไปมากๆสิเสพกิเลสเข้าไปมากๆสิมันจะด้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่องนั้นเรื่องนี้ สุดท้ายมันจะ คือพระเจ้าตรัสโลกนี้พร่องอยู่เป็นนิดนะไม่อิ่มไม่เต็มเป็นธาตุแห่งตัณหา มันก็พร่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพร่องไปเรื่อย เอาไปเอามาคนก็ไม่ได้เป็นอย่าว่าแต่เป็นผู้หญิงเลยเป็นคนก็ไม่ได้เป็นเป็นเป็น กระเทยเป็นทอมเป็นดี้ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นนู่นนะมันก็แย่เข้าไปใหญ่ด้อยเข้าไปใหญ่เลย มันเป็นทิศทางที่มันจะด้อยเข้าไปเรื่อยๆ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  นะมันก็แย่เข้าไปเรื่อยๆเท่านั้นเองนะมันแย่เข้าไปเรื่อยๆแย่เข้าไปเรื่อยๆเพราะความด้อยอะไรก็แล้วแต่เราก็ไปเพิ่มมันทำไมล่ะใช่ไหมเรารู้เหตุแล้วใช่ไหม รู้เหตุที่มันด้อยแง่นั้นเชิงนี้แล้วไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงรู้เหตุแล้วว่ามันด้อยนะถ้าคุณไปเสพกิเลสไปเรื่อยมันด้อยไปเรื่อยนะ มันจะอ่อนแอไปเรื่อยมันจะด้อยไปเรื่อยมันจะพร่องไปเรื่อย มันจะทุกข์ไปเรื่อยเรื่องอะไรไปทำให้โง่เรา ไม่ว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงก็รีบพัฒนาตัวเองให้มันพ้นกิเลสไปชนะกิเลสให้ได้มันก็เข้มแข็งเข้มแข็งพ้นทุกข์พ้นทุกข์ไป มันจะสมบูรณ์ไปเรื่อยๆแม้เราอยู่ในร่างผู้หญิงเราก็จะสมบูรณ์เราจะทำได้ดี เชื่อไหมล่ะผู้หญิงที่ลดกิเลสได้เนี่ย คนยังเคารพศรัทธานะผู้ชายก็ยังเคารพศรัทธาเลยถ้าเราลดได้ นะอย่างนี้เป็นต้นนะ อย่างนี้เป็นต้นมันอยู่ที่เรานั่นแหละจะทำอะไรนะ นะจะทำปุริสภาวะหรืออิทธิภาวะในตัวเรา นะเราอยู่ในร่างไหนก็ช่างอะถ้าเราลดกิเลสได้จริงเนี่ยเป็นที่เคารพศรัทธาของผู้คนนะ นะของคนที่มีปัญญาคนที่มีปัญญาเขาก็เคารพศรัทธาปุริสภาวะภาวะที่ชนะกิเลสเข้มแข็งเหนือกิเลส มันจะอยู่ในร่างผู้ชายผู้หญิงก็แล้วแต่ แต่ภาวะอิทธิภาวะเนี่ย ภาวะอ่อนแอต่อกิเลสสู้กิเลสไม่ได้เนี่ยจะอยู่ในผู้ชายจะอยู่ในผู้หญิงมันก็ไม่น่าเคารพทั้งนั้นแหละผู้มีปัญญาเขาก็ไม่เคารพภาวะนี้ คุณจะอยู่ในผู้ชายก็ตามคุณจะอยู่ในผู้หญิงก็ตามไอ้ภาวะอ่อนแออันนี้ ผู้มีปัญญาก็ไม่เคารพ ถ้าเราชัดเจนแล้วก็เคารพ ความเป็นปุริสภาวะ เคารพความเป็นปุริสภาวะ นะ คือภาวะที่เข้มแข็ง เหนือกิเลสชนะกิเลสได้มันก็ดีที่สุดแล้วโอ้มีความสุขได้แล้ว นะ <coughs> นั่นแหละก็ดีมันก็มีโจทย์นะให้น้อยใจบ้างเนาะ อ่านไปก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะอาจารย์ก็ประมาณอยู่เหมือนกันอ่านดีไหมเนาะเรื่องนี้เนาะผู้หญิงก็เยอะเหลือกันในเหลือเกินในโลกนะ อาจารย์อ่านไปนี่มันจะเป็นยังไงนะอาจารย์ก็คิดอยู่เหมือนกันนะอ่านไปเสร็จนี่โอ้จะเป็นยังไงเนาะ <laughs> อธิบายเรื่องนี้ไปนี่จะพากันเจริญหรือพากันเสื่อมเนาะ <laughs> นะก็เป็นอย่างนั้นนะนะก็คิดเหมือนกันนะแต่ว่าเออเอาเถอะนะไหนๆก็ไหนๆละเกิดมามันจะเข้ากรียุคแล้วก็บอกสัจจะให้แก่กันและกันไปให้ก้าวไปสู่ความเจริญได้เท่านั้นเองคนเรา อาจารย์ยังเคารพผู้หญิงที่เขาลดกิเลสได้นะท่านที่ลดกิเลสได้อาจารย์ยังเคารพเลยนะแต่ที่เขาที่เลิกไม่ได้อาจารย์ไม่เคารพนะในส่วนที่เลิกไม่ได้เนี่ยก็ไม่เคารพหรอก น่าเขกบาลในตรงที่เลิกไม่ได้ น่าแต่ส่วนเออเลิกได้นี่ดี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 นะเออดี นะแต่จริงๆที่เลิกไม่ได้อาจารย์ก็เมตตาอุเบกขาเขายังเลิกไม่ได้ก็เห็นใจเขาเขายังเลิกไม่ได้ใครอยากทุกข์เล่าไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงอะไรกิเลสส่วนเลิกไม่ได้นะอาจารย์ก็ไม่เคารพทั้งนั้นนะ แต่ในส่วนที่ลดกิเลสได้จะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็จะเคารพหมดนั่นแหละ ในส่วนที่กำจัดกิเลสได้นี่คือสิ่งที่น่าเคารพที่สุด ในโลกนี้ไม่มีอะไรน่าเคารพยิ่งกว่าการกำจัดกิเลสได้เป็นลำดับลำดับนี่เป็นสิ่งที่น่าเคารพที่สุดในโลก <coughs> อ้าวอ่า นี่แหละก็เลยหนูเลยคิดบวกว่างั้นนะเนี่ยนะ อ่าพอพออาจารย์พูดถึงคำว่าน้อยใจหนูยังหลงเหลืออยู่คำว่าน้อยใจอยู่บ้างเออเราอยู่บ้างเขายังชั่วแล้วถ้าหลายบ้างเนี่ยไม่ค่อยเข้าท่านะ นะเราอยู่บ้างแปลว่าเราอยู่น้อยเออ แต่หนูก็พิจารณาลึกแล้วว่ามันมัวน้อยใจนี่แหละกิเลสเออใช่เลยใช่เลย หนูเลยคิดบวกเป็นหญิงก็พ้นทุกข์ได้อ่าถูกต้องถูกต้องต้องสร้างพลังให้ได้ได้ผัสสะไปแล้วเอาเป็นประโยชน์ให้ได้ ต้องใช้ความพยายามมากกว่าเท่านั้นเองนะใช่มันบางทีมัน มันมีความลำบากหลายเรื่อง แต่บางทีนะนะ มันก็ทำให้เราบรรลุเร็วกว่าผู้ชายนะเพราะอะไร มันมีตัวกดดันเยอะกว่าเขา เอ้า ภิกษุณีบางท่านนี่ในในสมัยพุทธกาลเนี่ยหญิงบางท่านนี่บรรลุธรรมเร็วกว่าชายนะ เพราะอะไรเพราะมีแรงกดดันเยอะกว่ามีทุกข์เยอะกว่ามีแรงกดดันเยอะกว่าเลยฉลาดที่จะใช้แรงกดดันตัวนี้เนี่ย แรงทุกข์แรงยากแรงลำบากนี่เพื่อที่จะให้ตัวเองพ้นทุกข์ให้ได้เร็ว ส่วนผู้ชายแต่บางคนโอเอโอเออยู่มีอะไรโอ้โหทำอะไรได้ดั่งใจเยอะแยะ ใช่ไหมผู้หญิงนี่ทำอะไรได้ดั่งใจ ไม่ได้นี่เยอะเหมือนกันนะ มันติดขัดแต่มันไม่ได้ดั่งใจเยอะอยู่นะ อ่าก็เลยโอ้โหเห็นทุกข์มากกว่าเขาก็เลยพ้นทุกข์เร็วกว่าเขาก็เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์สิเราก็เอามุมมุมที่เราจะได้ประโยชน์เนี่ยเราก็เอามุมที่ได้ประโยชน์สิเออมันมีข้อจำกัดเยอะแยะมันไม่ได้ดั่งใจ อยากทำวันนี้ก็ทำไม่ได้เหมือนผู้ชายเขา มันก็คันหัวใจแล้วใช่ไหมยึกยักยึกยักก็เห็นแล้วนะมันอยากมันกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากใช่ไหม เราก็กล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากซะเลยก็พ้นทุกข์เลยใช่ไหมก็เร็วกว่าเขาไงผู้ชายจะมันทำได้ดั่งใจไปบางคนเนี่ยไม่ฉลาดเนี่ย ทำได้ดั่งใจไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเลย ไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรมสักที เขาแซงหน้าไปเรียบร้อยแล้วผู้หญิงเขาก็พ้นทุกข์ไปแล้วเอาไปมาเพื่อเผลอตัวเองเอาแต่ใจตัวเองไปเรื่อยไปเรื่อยผู้ชายก็เอาแต่ใจตัวเองไปเรื่อยไปทำชั่วเลยซวยชิบหายเลย นะวนแทนที่จะกลับไปเป็นผู้หญิงไปเป็นกระเทยนู่นนะ โอ้ ตายเลยนะผู้หญิงธรรมดาก็เป็นไม่ได้ไปเป็นกระเทยเนอะไปเป็นทอมเป็นดี้นู่นมันตีลังกาไปนู่นนะไปเป็นเดรัจฉานเนี่ยคุมที่ไหนเล่า น่าไม่เข้าท่าเลยอย่างนี้เป็นต้นเราก็เลือกใช้มันเป็นประโยชน์ จริงๆนะนะคนมีปัญญานะเอาข้อด้อยเนี่ยมาทำประโยชน์ได้เยอะแยะเลยนะโดยเฉพาะมาล้างทุกข์ โดยเฉพาะมาล้างทุกข์แต่กำไรจะตายข้อด้อยข้อพร่องข้อที่ไม่ได้ดั่งใจอ่ะโอ้โหเราจะเห็นกิเลสยัวเยียไปหมดเลยแล้วทำให้พ้นทุกข์ได้ง่ายด้วย นะพระพุทธเจ้าตรัสเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม นะก็ขนาดพ่อครูยังเทศเลยว่านี่บางคนนะโอ้ยเขาทุกข์ประมาณหนึ่งเขาก็รีบล้างทุกข์แล้ว เขาไม่จำเป็นจะต้องไปร่ำไปรวยมากๆแล้วค่อยมาเห็นทุกข์แล้วค่อยมาล้างทุกข์เออจนๆนี่แหละมันไม่ต้องไปยังไม่ทันได้ไปรวยมากเลยแค่ เออมีน้อยเดียวก็ทุกข์มากแล้ว ใช่ไหม มีน้อยเดียวมีตังค์มากไปหน่อยนึงก็ทุกข์มากแล้วเมื่อยชิบหายปวดหัวชิบหายแล้วเอาไว้ไหนดีวะเนี่ย ไม่ใช่อะไร ยังไม่ต้องไปรวยมันคนอื่นเขาหรอกไม่ต้องไปรวยมากๆมากๆคนมีปัญญาทุกข์น้อยเดียวก็ ก็ล้างทุกข์แล้ว ทุกข์น้อยเดียวก็ล้างทุกข์แล้ว มีปัญญา นะ อ้าวเป็นหญิงเป็นชายก็นะทำให้มันเจริญขึ้นเถอะนะเป็นผู้ชายก็ใช้องค์ประกอบของตัวเองให้เป็นประโยชน์ นะเออทำความดีได้มากก็อย่าประมาทก็จะต้อง มีความสามารถอะไรที่ทำได้มากก็อย่าประมาทเอาทำความดีไปอ่านกิเลสขยันอ่านกิเลสขยันเข้ากลุ่มขยันอ่านกิเลส น่าจะได้เจริญได้เร็วนะ อย่างนี้เป็นต้น อ่าอ้าวก็นั่นแหละ ใครมีองค์ประกอบอะไรก็เอาไปใช้ได้ทั้งหมดจริงๆนะคนที่มีความเด่น ก็เอาความเด่นไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ คนที่มีความด้อยถ้ามีปัญญาก็เอาความด้อยไปใช้ประโยชน์ได้ ไปใช้ประโยชน์ให้มันพ้นทุกข์ไปใช้ประโยชน์ให้มัน นะ ให้มันเป็นกุศลทำได้หมดนะพลิกได้หมดนะ พลิกได้หมดเลย จริงๆ พลิกสถานการณ์ได้หมดเลย แต่ต้องมีปัญญาใช้ปัญญา นะอ้าว หนูเลยคิดบวกเป็นหญิงก็พ้นทุกข์ได้แต่ต้องใช้ความพยายามมากกว่าเท่านั้นเอง หนูมีเรื่องเล่ากับความมหัศจรรย์ธรรมะของหนูเอออ้าวดีแล้วล่ะนะ มัน บางอย่างก็ใช้มากกว่าเขาบางอย่างก็ใช้น้อยกว่าเขานะความพยายามนะ อ้าวก็ดูเอาจริงๆพยายามมากพยายามน้อยมันอยู่ที่ติดมากติดน้อย <laughs> ผู้ชายบางคนไปติดอะไรบางอย่างเลิกไม่ได้สักทีนะจะบอกให้ นะ แต่บางทีผู้หญิงเขาก็เลิกได้เร็วกว่าในบางเรื่อง <laughs> เขาก็เก่งเร็วกว่าก็มีเหมือนกันนะบางเรื่องเขาก็เลิกได้เร็วกว่าบางเรื่องผู้ชายก็เลิกได้เร็วกว่าแต่แท้ที่จริงมันไม่เกี่ยวกับผู้หญิงผู้ชายแล้วเลิกได้เร็วได้ช้าเนี่ยมันอยู่ที่ปัญญา อยู่ที่ความเพียรอยู่ที่ปัญญา นะใครมีปัญญามากก็เลิกได้เร็วใครมีปัญญา น้อยมันก็เลิกได้ช้า นะอ้าวภาคเพียรภาคเพียรก็ดีแล้วนะ ก็เอาให้มันถูกตรงนะ นะทำให้มันถูกตรงแล้วก็ใช้องค์ประกอบที่มีในชีวิตเรานี่แหละให้มันพ้นทุกข์ได้เร็วที่สุดและให้เป็นประโยชน์ที่สุดนั่นนะก็เป็นกำไรที่สุดแล้วในชีวิต นะ ชาติใดชาติหนึ่งจะได้พูดได้ไงเป็นผู้หญิงก็จะได้เออนะเราก็เคยเป็นมานะเออเราก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันเราไม่เห็นทุกข์อะไรเลยเธอทำไมมาทุกข์อะไรนักหนาอะไรเงี้ยนะ เออเราก็เป็นผู้หญิงที่ไม่ทุกข์ไม่ได้หรือไง โอ้โหยิ่งเป็นเพื่อนเขาตั้งเยอะตั้งแยะเลยมีผู้หญิงเต็มโลกเลยนะ เออเราก็เป็นผู้หญิงพ้นทุกข์ได้นะเราก็ไม่เห็นต้องเป็นผู้หญิงทุกข์ๆเหมือนคนอื่นเขาเลยใช่ไหมเออจะได้เป็นตัวอย่างให้เขาไงนี่ไงเป็นผู้หญิงก็พ้นทุกข์ได้นี่ไงนี่ไง ก็ช่วยเขาได้เออหัวอกเดียวกันคุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ยนะก็ได้ช่วยคนอีกตั้งเยอะตั้งแยะนะ นะ น่าจะช่วยคนอีกตั้งมากตั้งมายตั้งเยอะตั้งแยะใช่ไหมเออเอาก็ว่ากันไป นะ บางทีผู้ชายจะไปคุยกับผู้หญิงก็เขาเขาไม่อยากฟังเราก็มีเหมือนกัน เออเราก็ได้คุยแต่ผู้ชายก็ไม่มีปัญหาก็คุยกันไปแต่ผู้ชาย ใช่ไหม บางทีอ้าวเป็นผู้หญิงก็ไปคุยกับผู้หญิงได้ง่ายโอ้เป็นผู้หญิงนี่ก็มันก็มีข้อดีอยู่นั่นแหละก็ทำให้ โอ้โหมีเพื่อนทุกข์ๆอีกเยอะ เอ้าก็จะได้ช่วยเขาไงโอ้โหเธอก็ทุกข์เนาะเราเคยทุกข์มาเหมือนกันหายทุกข์แล้ว ก็ได้ช่วยเขาไปก็สนิทกันดีไม่มีปัญหานี่สนิทกันดีผู้ชายจะไปสนิทได้ไงแล้วก็เออไปสนิทก็ไม่เหมาะ ผู้ชายก็พาผู้ชายพ้นทุกข์เป็นหลักนี่แหละแล้วก็เอาผู้หญิงก็ช่วยอะไรเขาได้ก็ช่วยไปเราก็บอกเขาได้ก็บอกบอกไม่ได้ก็ไม่บอก เท่านั้นเอง นะ นะ บอกได้ก็บอกบอกไม่ได้ก็ไม่บอก นะก็ว่ากันไปนะ จริงๆอาจารย์ก็ช่วยทุกคนเท่ากันหมดนั่นแหละนะอาจารย์นี่ก็ช่วยทุกคนเท่ากันแหละใครอยากพ้นทุกข์อาจารย์ก็บอกเท่ากันหมดนั่นแหละ ไม่ได้ไปอ่าไม่ได้ไปแม่ลำเอียงผู้ชายผู้หญิงหรอกแต่ชีวิตมันได้อยู่กับผู้ชายเยอะเท่านั้นเองใช่ไหมเออมันก็ได้พูดก็ได้คุยกันเยอะหน่อยเท่านั้นนะ นะแต่ภาพรวมๆก็ช่วยเท่ากันหมดนั่นแหละ อ้าวมาดูต่อนะหนูมีเรื่องเล่ากับความมหัศจรรย์ว่างั้นธรรมะของหนูเกี่ยวกับ และเกี่ยวข้องกับคำว่าน้อยใจที่เป็นผู้หญิงแต่มันยาวค่ะไม่ไม่ได้มันยาวใช่ไหมอาจารย์เชื่อเชื่อเชื่อเรื่องน้อยใจนี่ยาวนะ อะไรก็น้อยใจได้นะ แต่มันยาวค่ะเกรงใจเอาว่าเอาเป็นอันว่าพูดถึงธรรมะก่อนดีกว่าค่ะเรื่องปาฏิหาริย์ พระพุทธเจ้าตรัสว่าปาฏิหาริย์เดินบนน้ำปาฏิหาริย์เดินบนอากาศก็สู้ปาฏิหาริย์เดินบนโลกไม่ได้ลึกซึ้งมากค่ะ ท่านไม่ได้อธิบายแต่หนูลองพิจารณาเองได้ว่าท่านต้องการให้เราพ้นโลกคือโลกุตระเหนือโลกพ้นทุกข์ถูกแล้วถูกแล้ว ก็คือเหยียบเหนือกิเลสนั่นแหละไปตรงนั้นตรงนี้ก็กิเลสเล่นงานไม่ได้อยู่เหนือกิเลสนั่นเอง นะเหมือนที่อาจารย์หมอพูดไว้ละค่ะพระพุทธเจ้าสอนวิชาพ้นทุกข์ไม่เน้นอภินิหารเพราะไม่ทำให้เราพ้นทุกข์ถูกต้อง ตถาคตตรัสว่าหนทางนี้ถอยหลังไม่ได้ถ้าคิดจะเดินทางนี้ต้องเดินไปข้างหน้าเท่านั้น ถ้าหยุดกิเลสเข้าครอบงำทันทีเหมือนที่อาจารย์หมอพูดค่ะไฟไหม้ศีรษะต้องรีบดับ หนทางนี้เท่านั้นจะทำให้พ้นทุกข์ไม่ใช่ทางอื่นเลย หนูเพิ่งเริ่มใช้ เฟซบุ๊ก เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ทั้งที่คนในครอบครัวใช้เฟซมาหลายปี และเริ่มใช้ไลน์ปลายปี ห้าเก้า ในบางช่วง ไม่ค่อยเห็นประโยชน์พอเริ่มใช้โซเชียลเพื่อนๆญาติๆที่ห่างๆกันก็ได้พบกัน อีกหลายเรื่องในชีวิตหนูไม่ค่อยสนใจในวัตถุเหตุการณ์ของคนทางโลกมากนัก หนูรู้ตัวว่าไม่ค่อยเหมือนคนทางโลกทั้งที่อยู่ทางโลก ก็ผู้คนรอบข้างทุกเพศทุกวัยตลอดชีวิตหนูนี่แหละ ที่พวกเขาพูดกันให้หนูได้ยินมาตลอด มีหลายเรื่องค่ะแต่ยาวขอพอก่อนค่ะตอนตอนเป็นเด็กหนูมีกิเลสน้อยแต่อินทรีย์ยัง อ่อนหัด หนูว่าอินทรีย์สำคัญกว่ามีกิเลสน้อยนะคะเพราะถ้า คนมีอินทรีย์แกร่งกล้าตัดกิเลสได้ทันที นี่สิเยี่ยมกว่าอ้าวฝึกฝนการตัดกิเลสนั่นแหละ ยอดเยี่ยมที่สุดอ้าวภาคเพียรไปแต่ละชีวิต คุณบังเอิญทองมน สาธุธรรมสำนึกดีค่ะ ได้ฟังธรรมะจากอาจารย์หมอเขียวรู้สึกว่า ชีวิตในแต่ละวันผ่านไปอย่างรวดเร็ว เวลาพบปัญหาอุปสรรคก็คิดเสียว่าเราทำมาเราทำมา ยิ่งรับเท่าไหร่ยิ่งหมดเร็วเท่านั้น ทุกวันก็คิดว่าตายเวลาไหนก็ได้ น่าตายตอนนี้ก็ได้อยู่ก็ทำดีต่อไป ตายก็ไปหาร่างใหม่ น่าทำความดีต่อไปทุกวันนี้พลังชีวิตเยอะมากเลยค่ะ ใช้สมุนไพรของตัวเองมาได้สิบห้าวัน เพราะอาจารย์หมอเขียวบอกว่าเป็นวัคซีนเลยเติมวัคซีนให้ตัวเองทุกวันเลยค่ะ สัปดาห์แรกดื่มทั้งวันสัปดาห์ที่สองดื่มเช้าเย็นขอบพระคุณ อาจารย์หมอเขียวและทีมงานทุกท่านนะคะติดตามทุกวันค่ะถ้าไม่ได้ชมก็ตามย้อนหลังค่ะอ้าวดีเก็บประโยชน์ได้ก็เอาเลยนะ ก็นี่แหละเราเจอปัญหาอุปสรรคก็รู้ว่าเราทำมาในอดีตและปัจจุบันอย่างละหนึ่งส่วนสังเคราะห์กัน แล้วก็กล้ารับกายหมดไปรับเท่าไหร่หมดเท่านั้นแล้วก็ไม่ทุกข์ไม่ชังไม่ไปโกรธใครด้วย ก็ไม่ทุกข์ไม่ชังไม่ไปโกรธใคร นะ แล้วก็ภาคเพียรทำปัจจุบันนั้นให้ดีที่สุดทำดีเรื่อยไปมีดีอะไรที่ทำได้เต็มที่แล้วก็ทำไป นะทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติมีกิเลสอะไรที่เหลืออยู่ก็ชำระไป นะแล้วก็ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติก็จะก้าวหน้า อ๋อมีต่ออีกกำลังหาวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกของอาจารย์ สามพัน หน้าสามารถดาวน์โหลดได้จากที่ไหนคะสนใจศึกษางานวิจัยของอาจารย์ประโยชน์ของน้ำปัสสาวะค่ะขอบคุณค่ะ อ้าวก็ดาวน์โหลดได้ใน หมอเขียว ดอท เน็ต นั่นแหละนะอ่านได้ หรือ นะก็นะมีรู้สึกมีสวนป่านาบุญสามนี่มีจำหน่ายอยู่นะรู้สึกว่าจะเหลือหรือไง นะ ก็มีนะจะดาวน์โหลดก็ได้จะซื้อก็ได้ลองถามดูก็แล้วกันสวนป่านาบุญแต่ละแห่งว่าที่ไหนมีนะ ก็เป็นไปได้ที่ยังจะเหลืออยู่บ้างรู้สึกสวนป่านาบุญสามปทุมธานี นะรู้สึกจะมีอยู่ นะ คุณเรนสุพัชยา นะ เพลงเพราะค่ะรอคิวปีหน้าจะไปฝึกค่ะใจเย็นๆแค่มัดรวงข้าวได้ นะ แค่มัดรวงข้าวได้ แค่เห็นก็ปลื้มแล้วค่ะเออเอา ได้จังหวะก็มา กิจกรรมหมอเขียวแพทย์วิถีธรรม คุณ ชยาพรเอมโอด กราบคารวะท่านอาจารย์และเจริญธรรมพี่น้องจิตอาสาทุกๆท่านค่ะ อนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกๆท่านค่ะ ที่มีโอกาสได้บำเพ็ญโควิดไม่หยุดจะมีโอกาสได้ไปบำเพ็ญกับเขาบ้างไหมน้ออยู่บ้านก็ปฏิบัติตัว เองและช่วยเหลือผู้อื่นเนืองๆก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่อยู่ตามค่ายให้ท่านแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดทุกๆท่านเลยนะคะคิดถึงสาธุค่ะว่างั้นอ้าวตกลงมาอ้าวได้จังหวะก็ลองประสานดูในศูนย์ใกล้ๆนั่นแหละ น่าศีลธรรมเป็นไงนะถ้าศีลธรรมดีเขาก็น่ามีโอกาสเหมือนกันนะ นะอ้าวลองภาคเพียรไปอย่างนั้นก็ปฏิบัติที่บ้านไปนะ ลองก็ลองประสานดูในศูนย์ใกล้บ้านเรา นะศีลธรรมดีก็ได้ไปบำเพ็ญได้ ยูทูป หมอเขียวทีวี คุณจูดี้กังวาน กราบคารวะท่านอาจารย์ค่ะขอ confirm ข่าว ของ Post Today ค่ะเกี่ยวกับ Homeless in ยู เอส เอ Los Angeles California พอดี บ้านจูอยู่ใจกลางเมือง แอล เอ ค่ะช่วงซัมเมอร์จะมี Homeless ก็คือนี่แหละนะคนที่เขา จรนะไม่ไม่มีที่พักพิงนะ คุณพี่ขาวเพศชายมานอนอยู่หน้าบ้าน จูต้อง ใช้วิธีให้เขาไปนอนที่อื่นโดยพูดจากับเขาดีๆว่าเราจะรดน้ำนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวน้ำกระจายทำให้คุณเปียกค่ะได้ผลค่ะทุกวันนี้เดินผ่านก็เซฮายนะ ค่ะมันก็ทักทายเขา นักการเมืองท้องถิ่นได้มีจดหมายให้ประชาชนไปเดินออกกำลังกายที่ พาร์คนะสวนสาธารณะ เพราะ พวกไร้บ้านจับจองตั้งเต็นท์สกปรก รัฐต้องใช้ เงินหนึ่งล้านเหรียญทำความสะอาดล้อมรอบค่ะ ท่านอาจารย์พูดถูกค่ะอเมริกาเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยกิเลส อเมริกันชนไม่ต้องอดทนกับอะไร รัฐบาลช่วยหมดนะชีวิต ก็ให้กิเลสสมใจกิเลสทุกอย่าง พอมีปัญหาก็โทษคนอื่นไม่มีสติค่ะ คิดไม่ออกคนไร้บ้าน นะที่มารัฐแคลิฟอร์เนียมาจากรัฐอื่นค่ะทางนี้ดูแลดีกว่าคือให้ความช่วยเหลือดีกว่าค่ะว่างั้นนะเขาก็ไปเรื่อยของเขาอ้าวก็ดีนะผู้ที่อยู่นั่นก็ได้ให้ข้อมูล นี่แหละเสพกิเลสไปเรื่อยๆก็เป็นปัญหา นานในคนที่ไม่รู้จักลดกิเลสนะ ความเห็นจากแชทซูม คุณพินโยหมื่นจร ผมมีเมล็ดหญ้านางเมล็ดมะละกอเมล็ดชมจันทร์ครับ จะส่งให้สวนสองนะครับจะได้แจกต่อครับโอ้อนุโมทนาด้วยดีมากดีมากอย่างนี้แหละดีเลยเห็นไหมล่ะเริ่มแบ่งปันกันอย่างนี้ดี คุณสุคนศิลปะบวรเลิศ เป็นภาพแห่งธรรมที่งดงามมากค่ะ วันนี้ได้รู้ได้เห็นว่าการจะได้ข้าวมาแต่ละเมล็ดต้องผ่านหลายขั้นตอนต้องใช้พลังกายพลังใจร่วมกันในหมู่มิตรดีร่วมกันตั้งแต่หว่านเมล็ด เป็นต้นกล้าที่แข็งแรงจนเติบโต อาศัยแสงดินศีลของหมู่มิตรดีได้อาศัยพึ่งพิงกัน เจริญเติบโตต่อไปสาธุค่ะจริงค่ะแม้พันธุ์พืชต้นข้าวเมื่อถึงเวลาของเขา ก็ต้องล้มเสื่อมสลายไปทุกสิ่งแล้วสังขารชีวิตเราก็มิอาจรั้งให้ยั่งยืนได้ตลอดไป ส่งต่อความดีส่งต่อความสุขให้ เจริญงอกงามอันไพบูลย์โดยความดีที่มีค่า มิอาจสูญหายไปได้สาธุค่ะอ้าวดี แชทซูมเมื่อวานคุณอำพร กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวและข้าพเจ้าได้ลดการบริโภคเนื้อสัตว์ขอเป็นลูกศิษย์ในแนวแพทย์วิถีธรรมสาธุอ้าวยินดีต้อนรับ นะมาเลยยินดีต้อนรับอนุโมทนาด้วย เฟซบุ๊ก หมอเขียวแฟนคลับ คุณเรนสุพัชยา มีสัญญาวิบากกรรมเก่ามาเตือนล่วงหน้าบ่อยครั้ง ไม่ใช่เรื่องดียิ่งเป็นกิเลสกังวลจิตไม่สงบมีแต่สำนึกขอขมากรรมค่ะขออภัยนะคะมิได้อวดอุตริ และ มิได้ภูมิใจฝึกอุเบกขาเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะกว่าจะถึง อาสวัคยญาณ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เป็นเหตุปัจจัยให้สำนึกและเจริญปณิธานกินเจแบบไม่หวนกลับ ชีวิตสัตว์นะอ้าวดี ก็อาภาคเพียรลดกิเลสต่อไป อ้าวละ รายการธรรมะพาพ้นทุกข์วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไป เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน คารวะธรรม คารวะหมู่กลุ่ม คารวะผู้อายุยาว